ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
พลอยโพสต์อำลาจมูกเก่าทั้งแหลมทั้งยาวเตรียมตัวขึ้นเขียง ออกมายอมรับตรงๆเลยละค่ะว่าเร็วๆนี้ตัวเองจะขึ้นเขียงทำจมูกใหม่เพื่อความเป๊ะปังสำหรับพลอย พลอยพันธวีรัตน์อดีตภรรยาของปีเตอร์คอปล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าความทรงจำกับจมูกเก่า จมูกแรกในชีวิต จมูกที่รู้สึกแหลมอะไรขนาดนี้ แหลมและยาวแบบอยู่เฉยๆก็ชนกับปากบนได้นับถอยหลังอีกสามวันที่จมูกจะได้เกิดใหม่ เป็นอะไรก็ได้ที่แหลมน้อยกว่านี้ ฮ่าฮ่าขอบคุณนุ้งจุบบี้ แอดจุบบี้เมคอัพที่แต่งหน้าสวยๆให้เป็นที่ระลึกนะคะ งานดีถ่ายภาพสวยต้องจุบบี้เมคอัพ